สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ มาพบมาพ้อก็สิเป็นพริกไทยดำบดเนาะจ้าเนาะ เอ่อ what is it this?
It's green pepper
อืม
mixed with black pepper.
อืม พ่อใหญ่ว่าพ่อพ่อใหญ่ว่าอันอันนี้สิเป็น
Put it on top.
green pepper ว่าซั่นพี่น้องพอพอดีบ่ฮู้จักเนาะจ้าเนาะ สิเป็นในเครือข่ายของพริกไทยดำล่ะพี่น้องพริกไทย หน่วยที่มันนั่นเป็นเขียวๆนั่นแหม แต่บ่รู้ว่ามันชื่อว่าหยังพ่อใหญ่ว่า green pepper ว่าซั่นว่า เบิ่งพี่น้อง ผักก็สิมีแครอทเด้อพี่น้องเด้อ แครอทแล้วก็ถั่วเนาะจ้าเนาะแล้วก็กะหล่ำลวกเอาจ้ะพี่น้อง พอดีพ่อใหญ่กินมันฝรั่งจ้ะเบิ่ง เบ้ยพุ่นน่ะ <coughs> ไป <coughs> ขอบคุณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งต่างประเทศเนาะจ้าเนาะ ที่เข้ามากดติดตามรับชม เนาะจ้าเนาะ <coughs> บ้านเขาเจ้าบ่บ่กินผงชูรสเด้อพี่น้อง เวลาปรุงอาหารนี่พ่อใหญ่สิสิมักเอาเกลือ อ่าเบิ่งพริกละ อืม เกลือ เขาสิบ่กินผงชูรสคือบ้านเฮาเนาะจ้าเนาะ <coughs> แต่ว่าบ้านเขาก็กินคนอร์อยู่จ้าพี่น้องที่เป็นก้อนแหมจ้า นี่ก็สิใส่เกลือเนาะจ้าเนาะใส่เกลือลงไป แล้วก็สิตามด้วยพริกไทยดำพริกไทยเขียวเนาะจ้าเนาะโรย อืมน่ากินมากคักเลยพี่น้องหอม Smell good.
Mm, hope so, baby.
อืมอืม กินสองคนพี่น้องจ้า
Now we Don't touch it for ninety seconds.